เข็มรุจิราโพสต์ฟาดคำคมมิตรแท้คนโยงสาวใหม่ข้างกายจิน ก่อนหน้านี้เคยออกมาเปิดใจหลังถูกโยงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของหนิงปณิตาและสามีจินจรินธรรมวัฒนะ หลังจากที่มีข่าวว่าสาวข้างกายของฝ่ายชาย คือเพื่อนสนิทของเข็มรุจิรา โดยก่อนหน้านี้เข็มรุจิราได้ออกมาชี้แจงยอมรับรู้จักกับทุกฝ่าย แต่ก็รู้เท่าที่ทุกคนรู้ และไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ล่าสุดเข็มรุจิราได้เคลื่อนไหวโพสต์คำคมผ่าน Facebook ที่อ่านแล้วต้องสูดปาก แต่งานนี้ชาวเน็ตแห่โยงว่าอาจจะหมายถึงเพื่อนสนิทสาวข้างกายของจินหรือเปล่า โดยเจ้าตัวได้ระบุว่า มิตรแท้คือคนที่กล้าเตือนกันอย่างจริงใจ กล้าที่จะเตือนในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าเตือน สิ่งที่คนอื่นเพิกเฉย และในขณะที่เพื่อนบางคนพร้อมเห็นเราจมต่อหน้าต่อตา แต่มิตรที่แท้เขาจะดึงจะฉุดกระชากลากถู ให้เรามีชีวิตรอดให้ได้ มิตรแท้คือคนที่กล้าเตือนในสิ่งที่ถูกและผิด และอยู่ข้างเราเสมอ แม้ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจเรา